ครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ตอนเที่ยงคืนนะครับเด้อมื้อนี้ เซียนนาดี สิพามาแนม ตามแนวทางของเลขครูบาเด้อครับในมื้อนี้เพิ่น เพิ่นเอาตัวดีครับเพิ่นเอาหวยรัฐบาลไทยครับมื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้เลขครูบามื้อนี้เลขไหน้ำมนต์นะครับเด้อ บ่บ่เว้าแฮงเด้อครับ ผมบ่เว้าแฮง เพราะว่าตอนนี้ครูบาเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่ครับ ครับ เข้าไปเบิ่งนำกันนะครับเด้อเบิ่ง เงียบๆไปนำกันเลยนะครับเด้อ
วัติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตเจตวังวาสัพพิติโยวิวัจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกโภอายุวัฒนสี เป็นสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยันตุนิมิตังอมังคลังโยจามนาโปสกุณาสโตปปะกังโหติสุปิตนากันตังพุทธา นุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตังอมังคลังโยจามนาโปสกุณาสโตปปะกังโหติสุปิตนากันตังธัมมา นุภาเวนะวินาศติวัตุรังกิจิวิตังนวรวาสเกตุวายังรัตนังปณิตัง นโนสมังอริยกเตนะดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ อปมาโนพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนวันตานิสิริกปานิหิริกาจตปฏิอุนานาปิตโรโมติกังกตามิราคากตามิบริตังปฏิกวันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตังสัมมาสัมพุทธานันติกันตาปริตัง อิติปิโสภะคะวารังสัมมาสัมพุทโธวิจารสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานาวุโตภะคะวติสวะคโตภะคะวตาธัมโมสันติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนิโกปจตาวุติตโพวิญญูติ สุปฏิปันโนภะคะวโตสาวสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวโตสาวสังโฆ ยะติทังยะตาริปุริสภุคราอิสภะคะวโตสาวสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัจฉริกโยอนุตตรังมุนิเกตังโลกัสสติ เอวังพุทธังสารจานังธรรมัญจะภิกขโวปัญญังวาสัมปิตตังวาโรหังสวานะเหกันติสัทธาหังปริตังสัทธาสุขินารักันตุพุทธสันติ กาลตุวันเตตวังลกิโตสันโตมุตโตสัพพะเยระสัพพโรมุตโตสัพพสันตาวติโตสัพพเวนัมปิติกันโตนิพุตโตเจตวังวาสัพพิติโยวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเต ภะคะวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะเอวะทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโยจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโน สุขังวรังยันตุนิมิตตังอมังคลังโยจามนาโปสกุณาโสปปะกังโหตุสุปินากันตังอุทานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตัง ยันตุนิมิตังอมังคลังโยจามนาโปสกุณาสโตปปะกังโหสุปินากันตังธรรมานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตังอมังคลังโยจามนาโปสกุณาสโตปปะกังโหสุปินากันตังสังฆา นุภาเวนะวินาศเมตุทุกขปตาจนิทุกขปยปตาจนิวยาโสกปตาจนิโสกันตุสัพเพหิปานิโนเอตาวตาจาหิสัพพทังมุติสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติยา ทานันตุสัพพทาภาวนาปิตตาอุตุกัจจันตุเทว วตากตาสเพพุทธาปรปตาปเจกนัง จะยังวรังหันตานันเตเสนาราคัมตามิสาปโสจยันโตพุทธิยาโมเรสกายันติวัฒโนเอวังเมวะสยวันตุสยสสยมังคะเลอภราชิตปังลังเกสีเสปะระโคคะเลปิเสเกสาวพุทธานังกปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาวตังสุริตัง สุขโนสมุโตจะสิเยธรรมจริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินา นิกตวารมันตเตปทากิเนเตอัตถรธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาทุสหัสเพหิยติปิ สกัตตวาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรังอิตังเทวนสนังอุตเตสนะโสตินาสันตุปัทวาสเพทุกขาอุปตเมนเตสกัตตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวรัง ปริลาหังอุปสมานังนามเตสนะสตินาสันตุปัทวาสเพวัญญาอุปตเมนเตสกัตตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวรัง อาหุนยังปะหุนยังสังกเตสนะสตินาสันตุปัทวาสเพโรคาอุปตเมนตุเต นะสังโลมังติอินทสุสเพวิสิสาสังกมาปัญญาติตายสาสิโนมุตันติสหาวุเตหิสาวกาเตสาเนสุตันติมหามังคลสุตัง สุโขพุทธานังอุปโทสุขาสธรรมเทศนาสุขาสังฆสาสมัคคีสมกานังตโปสุโขเทวตาปฏิอติจรตินตปฏิจันติมาสนันโตกติโยตปฏิสันนิตปฏิภมโน อาทาสภามรติหุโตตปฏิเตระสาริตปาสัมปนาสุขธรรมาสมาหิตาจตุสัพพุริสาโรเจเรวะธรรมาติวุจเรสันติปทาปัสนาสติปทาวัญจนา มาตาปิตาจนิกันตาสติเวทปฏิกมาสุวรรณภูมิกันตวานะโสอนุตรังมหิติกาปเจนิสมิตวานภูมิตรังอเรสยุงเอเตสเวยกาปรายันตุอากาสถาจภูมิราเทวานากามหิติกาปยังโนนโมรตุจิรังลกันตุสัสรังอากาสถาจภูมิรา เทวานากามหิติกาปยังโนนโมรตุจิรังลกันตุปาริโนอากาสถาจภูมิราเทวานากามหิติกา บุญยังโนนโมรตุจิรังลกันตุโนสถาอากาสถาจภูมิราเทวานากามหิติกาปยังโนนโมรตุจิรังลกันตุโสติงกัสันตุเทวตากตา นโมเมอุตเตสารัตนตยธรรมิกาเตสัพพสิทิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทิปมาจาอินทาจาจตุโลกากมิรากาสัมมุทาภูตุงกังกาจาสนัมมะไสยปสิทธิภวันตุเตสยสยธรณีธรณีอุตติอุตตินาทินาทีสยสยละคนละตนละไสนิไรจะเสนเมตุระทพนอเจสยสยกมิรโสกินนาคินนาคีปิศาจพุทธการีสยสยทุนิมิตาโรคีสยสยสิกีสุธานานามุขชาสยสยวรุณมุขยาตาสยสยจปาทินาระกุลกันโก สยสยสพลนตุรงสุกรภุสงสีหาปิตติปาสยสยวรุณมุขยาตาสิตเสนารีปุระสุทินารดีสยสยสุขาสุขาชีวิ สยสยธรณีตะเรสทาสยสยสยธรณีสตินสทาสยสยมังกราลัญญาภวเคสยสยวรุญญเคสยสยรกเสสุรภูรเตชา สยสยภเมนทกนาสยสยราชาติราชาสยสยสยปตวิงสัพพังสยสยอรหันตาปเจกาพุทธสาสวังสยสยมเหสุโร ฮโรหนินเทวาสยสยภมาตุระโกสยสยราโควิรุณโกวิรุปโกจันติมาลวินโทจาเวนตโยจากุเวโร วนโรปีจาคิวายโยจาปาสุนโหกุมารโรอัทรตโกตถาสมหาเทวาสิติตวาสาวกาสยรามโมภวันตุเตสยรามโมจาสังโฆจาทปาโร จาสยกังเอเตนะสยเตเสนะสยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเต เจริญตุโนสยมังครังจโยปิวุสริมโตยมาจปาพิมโตปราชโยโคจยุมโพธิมันเถปโมทิสาชัยรธาภมคณามเหสโนจโยปิวุสริมโตยมาจปาพิมโตปราชโยโคจยุมโพธิมันเถปโมทิสาชัยรธาอินทกนะ มเหสิโนสโยปิวุสริมโตยมาจปาพิมโตปราชโยโคจยุมโพธิมันเถปโมทิสาชัยรธาเทวคณามเหสิโนสโยปิวุสริมโตอายมาจปาพิมโตปราชโยโคจยุมโพธิมันเถปโมทิสาชัยรธาสุปันบคณามเหสิโนสโยปิวุสริมโตยมาจปาพิมโตปราชโยโคจยุมโพธิมันเถปโมทิสาชัยรธานาคณามเหสิโนสโยปิวุสริมโต อายมาจปาวิมโตปราชโยโคจยุมโพธิมันเถปโมทิสาชัยรธาสรัมมกนามเหสิโนสยันโตพุทธิยามุเลสักกเจนะนิวัตโน เอวเมวะสโยหนตุสยโสทยมังคะเรปราจิตปังลังเกสีเสปทาวิโปคะเรปิเสเกสวพุทธานัง อาคาปันโตปโมทันติสุนากันตังสุมังคลังสุขภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตเจสิกิทังสริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังวทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวาระพันตเตปทักขิเนเตอัตตโทสุขิโตวิโรโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตหนตุสหสัพเพหิยติปิ สุนันตุพนโตเยเทวาสมิงคาเนอธิกตาติกายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักันตุสัพสัตตานังรักันตุสินาสาสนังยากาจิปัตตวะเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนยถายุตกาเลภวัสสันตุวัสสังวาสาวรหการกาสุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมโคโนนะกอสุจินะภานเวโอมโคโนนะกอสุจินะภานเวโอมโคโนนะกอสุจินะภานเว ลมมาจะใส่คือได้เปิดพัดลม
ไม่ห้องเลย
หืม
น่าจะไม่ห้องเลย เปิดเลยยุ่งบ่เขา
ไม่เลยครับ มันจะในห้อง ว้า ไม่ตกงาน บ่เกี่ยวเราได้ห้องอยู่แล้ว
ครับบรรยากาศอยู่ในวัดตอนกลางคืนนะครับเด้อในวัดป่า เงียบสงัดครับกับ บรรยากาศอยู่ในวัดตอนกลางคืนมื้อนี้ก็ หลังจากครูบาขอหวยแล้ว ทำพิธีนี่แล้ว เฮาก็มา จังค่อยเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับนะ ตัวเลขในไหน้ำมนต์นะครับเด้อจังค่อยไปเบิ่งนำกันครับ ครับ นี่ก็ศาลย่านะครับเด้อนี่ ครับนี่ก็ศาลย่าครับนี่ ครับนี่ศาลย่าครับตอนกลางคืน ขนคิงลุกครับอยู่ในวัดตอนกลางคืน ครับ อันนี้ อยู่นี่แอดมินก็มา ขอโชคขอลาภนำย่าอยู่ประจำนะครับก่อนหวยออก มาขอจุดธูปมาขอ เสี่ยง เอ่อปิงปอง อยู่นำย่านะครับเด้อ ขอให้เบิ่งใกล้ๆกันครับ ครับ ศาลย่านะครับขณะนี้เวลา หกทุ่มครึ่งนะครับเด้อ ขณะนี้เวลาหกทุ่มครึ่ง แอดมินจะพามาขอ บุญญาบารมีปู่ย่า ขอโชคขอลาภมื้อนี้ลูกหลานมาทำพิธีที่ในวัด นำครูบาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มีโชคมีหมานไปเด้อปู่ย่ามื้อนี้คืนนี้ คืนวันอังคารเด้อครับมื้อนี้ ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่หยังเด้อปู่ย่าลูกหลานมา ขอโชคขอลาภนำย่าขอให้ปู่กับย่า ให้ เอฟ ซี ของ เซียนนาดีพารวยนี่ มีโชคมีหมันไปนำกันเด้อปู่ย่า
เออมันโตยังวะเป็นเลขวะ
ไหนปะ
มันเป็นเลขวะ
เดี๋ยวไกลๆเป็นตัวเลขด้วย
บ่เห็นถามเขา
เอาครูบา เด็กครูบา ว่าเป็นตัวใดครับเนี่ย
ว่าหกสี่หนึ่งกันเนาะ
หกสี่หนึ่งบ่
อ่า
ก็ได้เป็นหกครูบาสี่หรือ
เจ้าอยู่เทิงหมู่เนี่ย
ตัวทางนี้บ่
อืม แต่ว่ายังบ่ได้แกะออกมาเบิ่ง
ครับสำหรับเลข ไหน้ำมนต์ครูบาเด้อครับครูบา บอกเป็นตัวมาแล้วครับ หกสี่หนึ่งครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเนาะครับ เบิ่งซอยกันเด้อครับ เอฟ ซี ว่าเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ สำหรับเลขไหน้ำมนต์ครูบาครับ
ระวังสี่นะหาเป็นสี่
แปลว่าตัวใดของครูบาบัดนี้
หนึ่งห้าสาม
ครับ ครูบาเพิ่นสรุปให้เราเด้อครับว่าหนึ่งห้าสามครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เบิ่งไป อัน เอฟ ซี ว่าเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อสำหรับเลขครูบา คืนนี้คืนวันอังคารครับที่ยี่สิบสาม
ปกติเอาอังคารสุดท้าย
มันสิเป็นวันที่ยี่สิบสี่แล้วครับเพราะมันเลยหกทุ่มมาแล้ว หนึ่งห้าสามท่านครูบาว่า ครับ เอาตามนี้เนาะครับเนาะ ครับ แอดมินก็จะมาสรุปให้เราเด้อบัดนี้สำหรับเลขครูบาครับ หนึ่งห้าสามท่านครูบาว่า ครับสำหรับเลขครูบาขึ้นนี่นะครับเด้อครูบาฟันธงมาแล้วครับ หนึ่งห้าสามครับ เลขไหน้ำมนต์ครูบาครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อครับ ครับคลิปนี้ก็ แอดมินก็สิ <coughs>
ขอตัวนอนละเด้อ
ขอ ตัวไปนอนแล้วเด้อครับบัดมันดึกแล้ว หกทุ่มตีหนึ่งแล้วครับ บรรยากาศอยู่ในวัดป่าเด้อครับเด้อ เป็นตาย้านครับ ขึ้นยากบัดสิกลับบ้านอยู่แอดมินก็ได้ มืดคักมืดเนี่ย ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ มีโชคมีหมันไปนำกันครับสำหรับเลขครูบาวัดป่าหนองคายนะครับเด้อ นำเสนอเด็กเดือนพันใดก็มานำให้พี่น้องเด้อครับเด้อเพราะว่าครูบาเรา เอาคืนวันอังคารครับ คืนวันอังคารสำหรับ เลขครูบาวัดป่าหนองคายครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ